ขอโทษครับที่หายไปนาน มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าคือที่ผมหายไปนานเพราะว่าผม ที่ผมหายไปนานเพราะว่าผมนั้นไปทำธุระอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับชีวิตผมนะครับผมเคลียร์ตัวเองให้รอดก่อนอ่ะตอนนี้ก็เคลียร์หมดอะไรเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับผม
โอ้ลำบากมากกว่าจะเคลียร์อะไรทุกอย่างได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการเขียนบทการ
แผนกล้องโอ้โหเยอะมากโดยเฉพาะการตัดต่อผมได้ไปเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับตัวเองคือผมเรียนรู้ด้วยตัวเองทั้งหมดเลยครับหนึ่งในนั้นก็คืออันนี้ครับ จำไม่ผิดหรอกครับมันคือ transition แบบ Echo ซึ่งผมได้ลองทำดูแล้วมันสุดยอดมากมันก็จริงมันสุดยอดมากมันจะทำได้ในคอมนะอ่ะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าคือคือผมได้ไปไปงานอ่ะไอ้เหี้ย <laughs> ลิ้นพันไม่ได้พูดมานานแล้วก็ไม่ได้ออกกล้องมานานด้วยไอ้เหี้ยคือคือผมได้ไปงานหนึ่งนะครับผมคือผมได้ไปทัวร์งานหนึ่งก็แล้วกันเนาะ
Hello.
มึงหยุดได้หรือยังคือ คือผมได้ไปงานหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นงานหนังสือแห่งชาติ
Hi.
ไอ้บินผ่านกูเยอะเลย อ่ะถึงไหนแล้วคือผมได้ไปงานงานหนึ่งก็แล้วกันเนาะซึ่งเป็นงานอ่าหนังสือนะครับผมที่จัดอยู่ม.ขอนแก่นงานนั้นเนี่ยจะจัดในครั้งที่แปดซึ่งผมก็จำไม่ได้แล้วว่ามันจัดครั้งที่เท่าไหร่คือกูลืมอะด้วยความที่ว่ามันเป็นงานหนังสือใช่ไหมครับมันก็ต้องมีนวนิยายอ่าหนังสือเรียนหนังสืออะไรนู่นนี่นั่นแต่ว่ามันมีไฮไลท์ไฮไลท์หนึ่งที่ผมชอบมากก็คือคอสเพย์ซึ่งตัววิดีโอนี้ผมก็เลยทำการอัดมันไว้หลาย footage อยู่เหมือนกันกว่าจะเอาลงมาได้ก็ปาไปนู่นเดือนสิงหากว่า
Hello.
เอางี้ดีกว่าไหมแมงปอกูจุดไฟแล้วมึงบินเข้ากองไฟไปเลยดีกว่าไหมผมก็เลยคิดว่าเราต้องไปงานนี้เราต้องไปดูโลกใหม่ซึ่งมีคนคนหนึ่งที่พาผมเนี่ยไปเปิดโลกใบใหม่ซึ่งผมก็ขอบคุณเขามากกราบตีนงามๆเลยอะซึ่งคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับผมนอกจากพี่ตันซึ่งในงานนั้นเนี่ยผมได้ไปอยู่ประมาณโอ้โหหลายคนมากรวมถึงพ่อแม่ผมก็ไปมาแล้วนะครับก็คนที่สมัครใจไปด้วยก็มีเบสบีพี่ตันแล้วก็โก้แต่ก่อนเนี่ยเคยเป็นนัก cast เกมมาก่อนนะครับแต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นคนปุถุชนธรรมดา ขอโทษเอาเป็นว่าประมาณหก หกคนก็แล้วกันอ่ะรวมถึงพ่อแม่กูด้วยไงคือไปประมาณหกคนกว่าคนนะมั้งจำไม่ได้เหมือนกันว่าไปกี่คนอ่าซึ่งในงานเนี่ยก็ได้เจอพี่อ่าเอ่อเพื่อนใหม่ของพี่ตันด้วยนะครับผมโอ้โหหลายคนเลยแล้วก็เจอรุ่นน้องอีกด้วยซึ่งรุ่นน้องซึ่งรุ่นน้องเนี่ยซึ่งรุ่นน้องซึ่ง ซึ่งรุ่นน้องของพี่ตันเนี่ยอ่าไม่ใช่สิต้องเรียกว่ารุ่นน้องของเพื่อนพี่ตันก็แล้วกันซึ่งรุ่นน้องของพี่ตันเฮ้ยกูติดคำนี้ซะแล้วซึ่งรุ่นน้องของเพื่อนพี่ตันนะครับผมใส่เสื้อสีขาวใส่หมวกอะไรสักอย่างเนี่ยแหละแล้วก็พาดคอด้วยมันจะเป็นตัวจุดสำคัญเลยแม่งยึดช่องกูไอ้ เอาเป็นว่าช่างมันเพื่อความสนุกของคลิปก็แล้วกันนะจ๊ะอย่ารอช้าอยู่ใจไปดูกันเลยดีกว่าว่า footage ที่ผมถ่ายมานั้นมันเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นผมขอเตือนไว้ทุกท่านก่อนนะครับว่าวิดีโอที่ผมถ่ายอยู่นั้นมันตื่นเต้นมากคือตัวผมตื่นเต้นมากเพราะว่ากล้องมันจะสั่นนะครับผมมือผมสั่นมากแล้วกล้องมันจะสั่นตามถ้าใครดูไม่ไหวก็รีไปดูตอนที่ผมกำลังพูดจบกันละกันเนาะ <laughs> ไอ้ ฆ่าตัวตายชัดๆเอาเป็นว่าเพื่อความสนุกของคลิปก็แล้วกันเนาะกรุณาเปิดจอเล็กหรือไม่ก็จอใหญ่เพื่อความอรรถรสในการรับชมอ่ะแล้วแต่มึงก็แล้วกันนะมึงจะจอเล็กหรือจอใหญ่ก็แล้วแต่มึงก็แล้วกันนะจ๊ะไปถ้าพร้อมแล้วกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ไปกันเลยครับ
ฟ้าอยากเสียงดังอ๋อเหี้ย
อะไร
One, two, three, funky.
ให้ท่านผู้นี้นำก็แล้วกัน
ฮัลโหลโบบี้มึงอยู่ไหน ไอบีไอบี มึงอยู่ไหนอ่าฝั่งที่เราเข้ามาปะ อ๋อพี่มันอยู่ข้างนอก
อ๋อโอเค เรื่องซีโร่มึงชอบไหมบอลเดี๋ยวกูซื้อไปให้แต่ว่ากูไม่มีตังค์ นี่ครับเรื่องโปรดของผมยามสายฝนโปรยปลายเรื่องโปรดผมเลยเนี่ยตอนนี้ไอ้ เรื่องที่กูชอบก็มาได้นี่หว่า
สวัสดีครับ
พี่ครับสวัสดีครับพี่
สมพี่อ่ะ
จริงจังสวัสดีครับพี่กำลังถ่าย vlog อยู่ กำลังถ่าย vlog อยู่เลยตอนนี้
มัน
โอ้
เห็นแต่เลโก้ไอ้สัส
กูรู้แล้วกูมางานนี้ได้อะไรได้ดูสาวคอเพลง เดี๋ยวอายุเท่าไหร่เนี่ยกูขอทำอายุกันเลย
อ่าสิบหกครับ
โอ้โห
พี่เป็นรุ่นพี่จะมาเรียกผมพี่ไม่ได้
มชปีหนึ่งนี่เทียบกับมเราเท่าไหร่มไหน
หน่อยแหละ
ม
สี่ครับ
มสี่
อะไร
เอ้าชิบหายแล้วกูเรียกพี่อย่างนี้
ไม่เบสกูก็เรียกเหมือนกัน
ช่างมันเจ้าเจ้ากันไป
เจ้าเจ้ากันไป
ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้คืออยากจะซื้อเนสโกะตัวเป็นๆไปบ้านตอนมากเลย
ยกกลับครับยกกลับ
จริงๆนะแม่กับพ่อพี่ก็มาด้วย
จริงสิ
จริง
เขามาได้ยังไง
ไม่รู้แต่มึงช่วยเถียงธรรมดาเถอะกูขอร้องเลยว่าไงครับประชาชนทั้งหลาย
ใครเห็นแต่คอ
ไอ้จะคอลืมเลย
เฮ้ย
ว่าไงครับประชาชน
อันนั้น
จริงๆเขาเป็นผู้ชายครับผมจริงๆเขาเป็นผู้ชายจริงๆขอโทษครับ
ใช่ครับ
เอ่อเราจะขยับไปทางไหนดี
งานนี้แน่นมากจริงๆพี่ก็อยากจะซื้อหนังสือนะแต่รู้ไหมว่าพี่ทำไมไม่อยากซื้อ
มันแพงใช่ไหมล่ะ
ไม่มีตังค์
อ้าว แล้วไปละเฮ้ยเราเอากล้องเขาไปขายดีไหมนะ
อย่าสองหมื่นสองพันมึงคิดเอา
เขาอาจจะดูอยู่แล้วก็กำลังจะซื้อก็ได้นะ มั้งนะ
เดี๋ยวนะ ไม่ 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 ไม่นะ ไม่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  M.E.T ตาขาดเมื่อกี้นี่ เอ๊ะคอนเทนต์นี่คือคอนเทนต์อะไรวะเนี่ยมั่วซั่วหมดเลยตอนนี้
มันคือคอนเทนต์ที่เรามาเดินเล่น
ถูกต้องแล้วกูก็จะเอา vlog นี้ไปตัดต่อต่อ
โอ้โหตังค์คุณช่างเยอะจริงๆนะครับ
กูขอตังค์แม่ได้ไหม
เดินไปขอตังค์แม่เลยสิ
แม่ก็อยู่ข้างบนนู่นอัฒจันทร์นู่น
มันไม่มีของที่อยากได้
เดี๋ยวไอ้ผู้กำกับมึงมานี่เลย
อะไรวะ
ท่านผู้กำกับครับสวัสดีครับ
กูขอตังค์หน่อยร้อย
กูมีแต่แบงค์ห้าร้อยเพื่อน
โอ้งั้นเอาให้ผมเลยครับ
ใจเย็น แค่
อันอันเท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยเก้าสิบพี่ตันห้าสิบบาทมึงส่งมา
ตังค์กูพอน่ะอ้าว ตกลงเป็น vlog ใครเนี่ย vlog มึงหรือ vlog กูเนี่ย
ไม่รู้
ตกลงเป็น vlog ใคร vlog มึงหรือ vlog กู
เอามาเป็นบล็อกผมก็แล้วกันนะ
อย่ายศเดี๋ยว ไอ้นี่ช่องกูช่องกูช่องทีมงานกู ไอ้เฟดจริงๆอยากได้แผ่นรองเมาส์นะ
แผ่นรองเมาส์ต้องสุ่มกาชาวะ
สุ่มกาช้าเอาสามร้อย
ไอ้เหี้ย
โอกาสได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องนึง
อีกแล้วอ่ะ
Yes
อาจจะได้เกลือ
สามร้อยไหมครับ
อ่าให้ท้ายเถอะ
เออวันนี้ผมจะมายึดบล็อกเขาเรียบร้อยแล้วจะบอกว่าวันนี้ผมสองคนจะมายึดบล็อกของเขา
ไอ้เหี้ยช่องกูกลายเป็นช่องอะไรแล้วเนี่ยตอนนี้ โอเคเรามาเข้าสู่อาณาจักรของแอนิเมะกันต่อ แฟนคลับทักมาพรุ่งนี้ว่างไหมอ้าวว่างครับ
นั่ง
อ้าวหน้าจอดับ
ครับ
หน้าจอดับว่างครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาแม่ก่อนแม่ครับขอยืมหน่อยสามร้อยบาท โอ้ โอ้โอ้
ยืนขึ้นเถอะลูกพี่
สุดกูสุด โอเคมาแล้ว กล้องมันเพิ่งโฟกัสมา
มึงใจกูเป็น
โอ้ เฮ้ยตัวอะไรวะกูไม่คุ้นเลย
ใช่ตัวอะไรอ่ะอันนี้ปลอบใจเผื่อได้ของปลอบใจเอาไป
โอเคกันเลยโอเค
อยากดูเหรออยากดู
พี่หนึ่งร้อยบาทขอนะ หนึ่งร้อยบาทขอนะ เห็นว่าพี่ตังค์เยอะนะพี่
อ๋อเก็บตังค์มาตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว
โอ้โห
ไอพีเงินนะจ๊ะ
เอาสิ เพื่อนกูทั้งคน
เอา
เอาไหม
เปิดมาหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อีโกเหรอ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยว E X O E Q
นาย ยู คิว
คือเออเออเออเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้ว
เฮ้ยโอ้ อุ้ย อุ้ยติดเหลืองแน่นอนคลิปนี้ เหลือง เนสโกะเนสโกะเนสโกะ
โนเบลทำไมกูได้ figure มาวะ
เออสอบถามหน่อยครับ ซื้อชุดนี้มาเท่าไหร่ล่ะครับ เข้ามาเท่าไหร่ครับ
อ่าทำท่าอะไรก็ได้ครับผมได้ไหม
อ้าวพอใจแล้วไปกันเถอะ
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้
พี่อันนี้ของใครครับพี่โอ้ยผมขอได้ไหมอ่ะ
เห็นแก่ทีมงานพี่ขอร้อง เฮ้ยอันนี้ผมขออันนี้ผมขอ
พี่ผมพูดจริงๆนะขอเถอะ
เดี๋ยวไอ้ อันนี้อะไรอ่ะ มึงไปไหนไอตัวดีมึงมานี่เลย
อะไร
มึงจะขโมยของพี่กูใช่ไหมมึงขโมยของพี่กูใช่ไหม
จะขโมยตังค์ในกระเป๋าแกด้วย
ไอ้เหี้ย เดี๋ยว พี่กิกา เฮ้ยใครก็ได้ถือกล้องให้กู
เฮ้ยเอิร์ธเอิร์ธ
กูถ่ายอยู่
มันมาจากเรื่องอะไรเหรอครับ
เออมันมาจากเกม Arknights นะครับ
Arknights โอเคครับขอบคุณครับ
กูกลายเป็น <laughs> กูช่องกูกลายเป็นอะไรเนี่ย
อ่าพี่แต่งตัวอะไรเหรอครับ
แต่งชุดชุดธรรมดาแต่งเหมือนแฟชั่นอะไรเงี้ยธรรมดา
อ๋อโอเคครับเป็นชุดมาเท่าไหร่เหรอครับ
ไม่ค่ะอันนี้ซื้อมา
เยอะอยู่นะครับ
เดี๋ยว
ช่องใคร
ช่องกูอะไร นี่ช่อง M E T C H นะ
งั้นก็จะเปลี่ยนเป็นช่อง แซด บอย ที วี
เดี๋ยวมึงรู้ไหมว่าหน้ากูขาวดำเลยตอนนี้
เจอทีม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 เป็นทีมเลย
เป็นทีมเลยเหรอ อ๋อรอแป๊บนึงนะกูอยาก
เข้าได้เลยเหรอ
ใช่พี่ต้อง
โอ้ยโอ้ยน้องไอ้ถือไหมถือให้กูหน่อยใครก็ได้ เฮ้ยใครก็ได้กูกระตายขอบคุณมาก พากูมาดูอะไรดีๆบ้าง ขอบคุณ แม่งมีซีซื้อ โอ้เยอะ ใครก็ได้ถือกล้องให้กูหน่อยพร้อมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ตาต้องถ่ายเถอะอ่ะโอเคครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคหนึ่งสอง เอาแล้ว
สำหรับผู้เข้าแข่งขันที่มาถึงกันแล้วนะคะบายสามารถลงทะเบียนได้ที่นี้นะคะ
กูไม่ได้แข่งขัน กูมาดู
ไอแอมเอามาดู
อันนี้แต่งตัวอะไรหรอครับ
ชิเอลจากเบบัลเลอร์ค่ะ
insert ให้กูด้วยขอร้อง
ซื้อมาซื้อมาประมาณปีก่อนช่วงลดราคาก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันประมาณพันกว่า
โอเคครับเราก็ไปคนต่อไปกัน
แป๊บนึงติดใจที่เคสโทรศัพท์มา
ใช่เคสโทรศัพท์เท่ดี
จริง Star Platinum ไปเลย
โยโจโจ
เอาเลยเดี๋ยวพี่ใส่ซาวแท็กให้ไป ไปเลย
ทุกท่านที่อยากจะ ดูแลด้วยน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะคะคุณซีเอ็มเคชอบกินชามะนาวสตาฟชอบกินน้ำโค้ก
เออ
หลังหลังกูหลังกูเนี่ยหลังหลัง โอ้โหโคตรโคตรแก่ ผมเปิดให้ดูตัวอย่าง อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างงานที่ถ่ายแบบกันสั่นเนาะคือกล้องมันไม่มีการสั่นแต่ว่าถ้ามีไอ้เครื่องนี้ภาพมันจะแบบเขาเรียกว่ายังไงมัน smooth
เพจพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อ พี่ชื่อพี่ทำเพจอยู่ช่องเอ้ยพี่ทำช่องด้วยแหละโอคุงเอางี้เรามาแลกเปลี่ยนกันไหม
search แม่งเลย
อยากออกอยากให้มันออกอยู่ ฮะ ถึงว่าอะไรไม่ขนาดตัวมันเท่ากัน
เดี๋ยวนะคุณคุณอ๋อ จำได้แล้ว
เท่านั้นนะคะแล้วก็จะมี
โอ้ย ถือให้กูหน่อยอ่าจะพูดอะไรวะ คือเวลาเราเจอจระเข้อะจระเข้ก็จะกัดนิ้วแบบนี้ใช่ไหมมันจะกัดนิ้วทั้งนิ้วเลยใช่ไหมเนี่ยมันกัดสองนิ้วแล้วนิ้วผมก็ขาดเป็นอย่างนี้
พอเถอะไปเถอะ
มาจากไหนครับ
มาจากกรุงเทพค่ะ
โอ้โห
เขามาจากกรุงเทพมางานนี้
เดี๋ยวนะ
ทำไมต้องถ่ายพี่วะเขินนะเนี่ย
เขินเหรอไม่พี่คือคนที่เริ่มต้นทำคลิปวาซาบิที่โด่งดังที่สุดในโลกเลยนะพี่
ขนาดนั้นเลย
เอาพี่ตันวันเคไง
เฮ้ยตันวันเคเลยฉายานี้เลย
เอ้ย
ไม่ได้สิ่งนี้เลยแต่เจ็บคอ
ให้พี่ทำท่าออมาให้ดูหน่อยพี่
นี่เหรอ
โอ้ ได้ข่าวว่าเดดพูลภาคสามยังไม่ออกนะพี่ นี่หน้ากากอีการ้องเพลงให้ฟังหน่อยครับพี่
ใจยังเพี้ยนเลย
คนคนหนึ่งที่เหนื่อยเป็นพิเศษ <laughs> มันเหนื่อยจริงๆเหรอ เอา <laughs> พี่เหมือนกันเลย ไม่เหลือ <laughs> แห้งแล้ว ปิวแล้ว